ลงดันในเวลาเดียวกันสองดันนะครับทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่กับผมนะครับ KimberryKIM กับ kim cabal นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมมีเคล็ดไม่ลับมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก็นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ลงดันสองดันนะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับทำยังไงตามมาดูครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปลงแจเจ็ดนะครับแจเลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็แจแดงนะครับ ผมจะลงไปพร้อมกันเลยนะครับทำยังไงไปครับ เอาเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับอ่าไปลงดัน แจเจ็ดก่อนนะครับปึ๊บพอให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปท้าทายนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ วิ่งเข้ามาตีประตูนะครับ ตีประตูให้แตกก็พอนะครับ ปึ๊บนะครับ ตีประตูแตกไว้นะครับ จากนั้นนะครับ วิธีการก็คือให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่เมนูนะครับให้กดที่ Restart นะครับ กดยืนยันนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ จากนั้นนะครับ พอมาอยู่หน้าตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดเริ่มเหมือนเดิมนะครับ อ่ะมันก็จะมีข้อความเตือนนะครับ ว่าเราอยู่ Channel ห้านะครับ เวลาในดันนะครับ จะเหลือ เก้า นาทีนะครับ ในการเข้าแจเจ็ดนะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับ ให้เราเปลี่ยน Channel นะครับ ไป Channel ไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือก Channel หกนะครับปึ๊บนะ มันจะเตือนเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปที่แจแดงนะครับ ปึ๊บนะฮะ ก็เข้าแจแดงไปได้ปกตินะครับ ทีนี้เราก็ ลงดันไปตามปกตินะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ไหวดันไหนนะครับ ที่ไม่เกิน เก้า นาทีนะครับผมแปลงแม็กผิดนะครับ ตัวทีนะฮะ มันต้องแปลงแม็กสาม สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ damage ไหวดันไหนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ ว่า เราไหวนะครับ ภายใน เก้า นาทีนะครับ แต่ save save ไว้ เจ็ด นาทีหรือ แปด นาทีดีกว่านะฮะ เราจะได้กลับมาทันนะครับ ครับก็สำหรับช่วงเวลาต่อไปนะครับ ผมก็จะขออนุญาตกอไปเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ ก็ไปเจอกันตอนที่ตีบอสเลยแล้วกันนะครับ ได้มือมาด้วยนะครับ มืออะไรอะ มือซิกนะ มือ เอฟ บี นะ <laughs> ได้มือ เอฟ บี มาด้วย โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะบอสท้ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตีบอสนะครับ ตีบอสให้ตายก่อน ปึ๊บ โอเค บอสก็ตายแล้วนะครับ ทีนี้ก็เปิดกล่องปึ๊บออกมานะครับ อ่า พอเปิดกล่องแล้วนะครับ ให้เรานะครับ ให้เราเปลี่ยน channel นะครับ กลับไปที่ อ่า channel ที่เราลงแจเจ็ดไว้นะครับ ปึ๊บ ผมลง channel ห้านะครับ มันเหลือสองนาทีนะครับ โอเค ผมก็กดที่ แจนะครับ ปึ๊บ มันก็จะวิ่งเข้าไปแจเลยครับ แล้วก็กดรีเข้านะครับ อ่า เห็นไหม บอสก็จะเกิดพอดีนะครับ นี่ผมขอ แบทสามเข้าไปดูบอสก่อน เพราะว่า มอนมันเยอะนะครับ ตีดูมอนก่อน บอสอยู่ไหนนะฮะ บอสไม่เจอ เลือกเป้าหมาย อ่า เจอแล้วนะครับ โอเค เปลี่ยนเป็นแบทสอง เพราะเบสมัน ตีช้านะครับ โอเค ผมเปลี่ยนเป็นแบทสองตีนะ ปึ๊บนะครับ ใส่บัฟไปเลย ตีให้ตาย ตีให้ตายนะครับ โชะนะครับ สิบนาที เราได้หินอะไรบ้างเนี่ย เราได้ อ่า ทำไมผมถึงเลือกเป็น เจ เจ็ด ใช่ไหมครับ เพราะว่า เจ เจ็ด เนี่ยครับ มันได้หิน อัลติเมท นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาหิน อัลติเมท อะ ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าราคาค่อนข้างสูงคือเท่าไหร่นะครับ อันนี้เลยนะครับ ผมเพิ่งขายออกไปนะครับ ขายก้อนละ แปดจุดห้า เอ็ม นะครับ ออกนะครับ อันนี้เดี๋ยวหาไม่บอกนะครับ ราคาคือดีมากนะครับ ก็เลย อ่า เอาตัวนี้มาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ไหวนะครับ สำหรับ เจ เจ็ด ก็ ไป เจ เลเวล ที่ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีหิน อัลติเมท นะครับ แต่ว่ามันจะช่วย save เวลาในการ อ่า เรามาลงดันได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามานำมาแจ้งมาบอกให้เพื่อนๆรับทราบนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมมี อ่า แจ้งเตือนให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อ่า ยังไม่ได้รับชุดนะ มันมีกิจกรรมนะครับ ให้เพื่อนๆไปกดรับด้วยนะครับ ตรงไหนนะ Special R นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า Anniversary นะครับ ฉลองครบสองปีเขานะครับ ก็คือกดซื้อได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ วันหลังก็จะมีอีกนะ ถ้าซื้อเนี่ย ผมซื้อมาแล้วนะครับ เนี่ย มันก็จะมีอีกนะครับ อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับ รับได้ทุกคนนะครับ โอเค เป็นหน้าตาอย่างนี้ อ่ะ ผมใส่ให้ดูดีกว่าเป็นหน้าตายังไง ปั๊บ นี่นะครับ เป็นชุด มันชุดหยวนเหรอ ใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า อ่า ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับ ผมแอบปิดบังนิดนึงนะครับ ซึ่งนะครับ สปอยเขามีสปอยเรื่อง อ่า การ การตีบวกนะครับ ซึ่งมันน่าจะเข้าได้แล้วนะ <laughs> แต่มันยังไม่เข้านะครับ ก็ผมก็รอนิดนึง มัน คงไวๆนี้นะครับ น่าจะมา น่าจะใกล้จะมาแล้วครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน